ถ้าเข้ามาอย่างเงี้ยเนี่ยเงี้ยเห็นไหมหมารู้สึกประหม่ากลัว
อ๋อใช่
นะ งั้นเวลาเราเข้าแล้วก็ข้างๆค่อยๆนะไม่ลูก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ PopPop PET มากับรายการ Paws Academy รายการที่จะทำให้สนิทกับน้องหมามากขึ้นนะครับ ผม เอ็ม ซี อันยองนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมากับผู้เชี่ยวชาญการฝึกน้องหมาคุณนัทนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมก็มีประสบการณ์ ปกติหน้าเซเว่นมีหมาป่าเยอะใช่ไหมครับ แล้วผมอยากเข้าเซเว่นแต่ผมไม่รู้วิธีเข้ามาหรือผ่านได้หรือเปล่าแล้วโอ้ยกลัวกลัว
อ่า
แล้วผมอยากสนิทกับน้องหมา แล้วก็โอ้ยถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันแบบนี้แล้ว แต่บางตัวกลัว
ครับ
แล้วก็บางตัวลองกัดด้วย ปกติไม่เคยกลัว แต่บางตัวรู้สึกโอ้ยกัดกัดแบบนี้นะครับ
อ่าครับผม
แล้ววันนี้อยากรู้เข้าหมาและสนิทขึ้นยังไงดี
อ่ะก็วิธีการเข้าหาหมาเนาะ
นะครับ ใช่ครับ
ได้ครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างละกันเนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยววันนี้อ่ะเดี๋ยวแขกรับเชิญก่อนนะ
ครับผม
โอเคจับได้ไหมใจใจอ่านัดถอดให้นะนัดถอดให้นะโอเคโอเคโอเค
สนามนี้ยังไม่คุ้น
ยังไม่คุ้น
ก็เลยกลัวอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับโอเคพอเนี้ยเราเจอหมาที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยมีการตื่นตระหนกนะฮะมีการที่แบบเลิกลักแล้วงั้นเวลาเราเข้าอ่ะเราอย่าไปเข้าแบบข้างหน้าแล้วโหว่าไงลูกยื่นมือไปอย่างนี้นะครับเราไม่ควรยื่นมืออย่างนี้
อ๋อ ครับ
นะเพราะว่าอันตรายเกิดเขา
ครับ
กำลังระแวงอยู่นะฮะเขาอาจจะกัดเราได้เพราะฉะนั้นเรากำมือให้เขาดมหลังมือเราอย่างนี้นะฮะเขาแล้วก็ค่อยๆยื่นไปนะเพราะเวลาถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราชักมือทันแต่ถ้าอย่างเงี้ยบางทีไม่ทันนะหลบได้ตรงนี้แต่นิ้วอาจจะไม่เหลือ
อ๋อ
นะครับเราต้องค่อยๆและอย่าไปเข้าข้างหน้าเขาอย่างนี้ถ้าเข้ามาอย่างเงี้ยเนี่ยเงี้ยนะหมารู้สึกประหม่ากลัว
อ๋อใช่
นะ งั้นเวลาเราเข้าแล้วก็ข้างๆค่อยๆนะไม่ลูกฮะว่าไงนะเขาอยากดมปล่อยให้เขาดมนะ
อ๋อ
เฉยๆก่อนให้เขาดมพอดมแล้วเขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรอ่ะโอเคเราก็ค่อยๆค่อยๆจับเขาค่อยๆลูบเขานะลูบเขาหรือเราเดินไปเนี่ยถ้าเราเจอหมาลักษณะอย่างนี้ห่างอย่างนี้นะฮะห่างเขาตกเขาไม่ได้ตั้งเนี่ยเราจะตีไปก่อนว่าเขาเนี่ยน่าจะมีความกังวลแต่ไม่ได้ถึงกับกลัวนะกำลังคิดกำลังกังวลอยู่ห่างเขาจะตกอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ห่างเขาอะ
อ๋อใช่ ครับ
ขดเข้าไปใต้นี้เลยเนี่ยขดเข้าไปอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือเขาเกิดอาการกลัวแล้วก็อาจจะโดนกัดได้กังวลก็มีสิทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราอย่าบุ่มบ่ามเข้าไปทางหนึ่งคือ เราเดินมาปุ๊บโหเราเจอตัวนี้ยืนกังก้าเลยอุ้ยมันน่ารักอย่านะสังเกตก่อนนะถ้าเห็นหลังเขาเนี่ยขึ้นชันอยู่ดีอ่ะมันเหมือนแบบเหมือนมีครีบเลยหางตั้งแต่ไม่กระดิกนะแต่ตาเนี่ยเริ่มแข็งอ่ะอันนั้นอ่ะคือเขากำลังจะไฟเราเลยนะอย่าเข้าไปหา
อ่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางทีเราเจอหลังเนี่ยชันเหมือนกันแต่หางนี่กระดิกเลยตูดนี่ทรายเลยเนี่ยอันนั้นคือเขาพร้อมที่จะเล่นนะเขาตื่นเต้นนะครับนะงั้นเวลาพี่อันยองจะเข้าไปดูให้ขาดก่อนนะฮะลองดูไหมฮะ
อ๋อ ครับผม
ค่อยๆเข้าข้างๆนิดนึงอ่า
รอได้รอได้ตรงไหมครับโอ้
อ่ากำหลังมือแล้วให้เขาดมอ่ะแล้วเราค่อยๆสัมผัสเขาเบาๆลูบนะไม่เป็นไรอ่า
สวัสดีครับ
ค่อยๆลูบ
สบายดีไหมครับ
<laughs> อ่ะลอง
โอเคเลย
ลองแบบเมื่อกี้เห็นไหม
สวัสดีครับ
เห็นหางไหม แกว่งแกว่งฮะเชลตี้อ่ะหางเขาหนักอยู่แล้วเขาจะไม่ได้ตั้งให้เราเห็นหรอกแต่เราจะดูสังเกตวิธีการแกว่งนะเราจะเห็นคลิปบางคลิปเนี่ยเขาเข้ามาดมจับเล่นพอเขาเกาะปุ๊บพอเราจะเล่นด้วยเขาจะกัดดูให้ดีนะไม่ใช่เห็นหมาเกาะแล้วคิดว่าหมา
โอ้โอ้โอ้
friendly นะครับถ้าเกาะ เรายกเข่ากันไว้ก่อนได้แต่ไม่ต้องไปแบบไป เสยเขาอย่างนี้นะยกกันไว้เฉยสรุปสั้นๆนะครับการเข้าหาหมาเนี่ยเราจะไม่บุ่มบ่ามเข้าไปแล้วก็ไม่เข้าต่อหน้าหมานะไม่เข้าตรงๆแล้วเวลาจะให้หมาดมใช้หลังมือให้เขาดมอย่าไปยื่นมืออย่างนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
เคลื่อนตัวช้าๆแต่ไม่ยึกยักนะครับเท่านี้หมาก็จะไม่ค่อยกังวลแล้วนะครับ นะ
อ๋อ
ที่สำคัญถามเจ้าของก่อนนะว่าดุไหมครับดุไหมคะนะฮะ
<laughs> ประโยชน์มากแล้วนะคะ <laughs> ถ้าอยากเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงจาก Paws Academy กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ